ผู้ต้องหายาเสพติดสวมบทนักวิ่งนะครับหลบหนีจากโรงพักสภ.ไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่านั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่เขามีการส่งตัวผู้ต้องหายาเสพติดรายนี้จากโรงพักแห่งหนึ่งมายังโรงพักอีกแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ผู้ต้องหาคนนี้เขาฉวยโอกาสจังหวะที่เจ้าหน้าที่นะครับเปิดประตูก็เลยวิ่งหลบหนีไปทันทีนั่นเองแน่นอนว่าทำเอาเจ้าหน้าที่ว้าวุ่นกันทั้งโรงพักเลยทีเดียวครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยปิดล้อมป่านานถึง3ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะสามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้แล้วกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนขณะที่ผู้ต้องหาวิ่งหลบหนีไปนั่นเองครับ
ค่ะ
ไปติดตามเหตุการณ์นี้กันหน่อยโอ้โหเห็นแล้วก็ว้าวุ่นจริงๆนะคุณรัน
ค่ะ
เนี่ยฮะฉวยโอกาสที่เจ้าหน้าที่เหมือนเผลอนะ
อา
ก็คืออย่างที่บอกนะฮะเป็นช่วงที่เขานะฮะไปรับตัวจากโรงพักแห่งหนึ่งมายังโรงพักอีกแห่งหนึ่งแล้วก็พอเจ้าหน้าที่เปิดประตูปุ๊บก็วิ่งหลบหนีออกมาทันทีนั่นเองครับเกิดเหตุผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดไชยาฐานลักลอบนะฮะมีการลักทรัพย์ในเคหสถานวิ่งหลบหนีจากสภ.ไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีขณะกำลังจะนำตัวไปฝากขังทราบชื่อต่อมาก็คือนายจีรศักดิ์อายุ 41 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาครับ ก่อนหน้านี้ตำรวจสภ.วิภาวดีย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเป็นสภ.วิภาวดีนะ
ค่ะ
ซึ่งโรงพักแห่งนี้เนี่ยอยู่ที่สุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันซึ่งโรงพักวิภาวดีจับกุมนายจีรศักดิ์ข้อหาเสพยาเสพติดแล้วก็นำตัวส่งศาลจังหวัดไชยาเพื่อที่จะเสียค่าปรับซึ่งผู้ต้องหาไม่มีเงินต้องติดคุกเพื่อชำระค่าปรับแล้วก็วันนี้ทางตำรวจสภ.วิภาวดีได้ทำการอายัดตัวเพื่อที่จะดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานนั่นเองครับ ทางตำรวจสภ.ไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่จึงได้มีการนำตัวผู้ต้องหาจากเรือนจำอำเภอไชยาเพื่อนำมาฝากขังไว้ที่สภ.ไชยาเพื่อรอตำรวจสภ.วิภาวดีมารับผู้ต้องหาคนดังกล่าวไปดำเนินคดีนะครับทีนี้เมื่อมาถึงที่สถานีตำรวจหรือที่โรงพักเนี่ยยังไม่ทันนำตัวขึ้นไปที่ห้องขังเลยนะผู้ต้องหารายนี้ก็เลยถือโอกาสตอนที่เจ้าหน้าที่เปิดประตูวิ่งหลบหนีนะฮะแล้วก็หายเข้าไปในป่าบริเวณด้านหลังสภ.ไชยาทันทีนั่นเองครับเนี่ยฮะเท่าที่สังเกตมันก็เป็นป่าจริงๆนะ
ค่ะ ใช
ด้านห่ลังของโรงพักแห่งนี้นั่นเองครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการปีนรั้วเข้าไปนั่นเองครับ
ค่ะ
ต่อมาพันตำรวจเอกธิติวัฒน์สุธิติวณิชท่านเป็นผู้กำกับการสภ.ไชยาและพันตำรวจเอกพงษ์ขจรสุขกกสังนะครับผู้กำกับการสภ.วิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านสนธิกำลังร่วมติดตามตัวผู้ต้องหาใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงก็นานพอสมควรเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ไปพบตัวผู้ต้องหา
โอ้โฮ ค่ะ
โดยมีทางร้อยตำรวจเอกชรินทร์สุดแก้ว รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ไชยาเข้าไปทำการจับกุมทันทีครับ ร้อยตำรวจเอกชรินทร์คนที่จับนี่นะครับบอกว่าไปเจอตัวผู้ต้องหาแอบอยู่ในป่าหญ้าตนก็เลยได้มีการเรียกให้หยุดแล้วก็บอกว่ายกมือขึ้นแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ทำตามยังขัดขืนจะวิ่งหนีต่อนะครับตนก็เลยใช้อาวุธปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าจำนวน1นัด
อืม
ทีนี้พอผู้ต้องหาได้ยินก็เลยยอมมอบตัวหลังจากนั้นทำการควบคุมตัวมาที่สภ.ไชยาแล้วก็ส่งมอบให้กับตำรวจสภ.วิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำไปดำเนินคดีหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ต้องบอกว่าใช้เวลาตามหาเนี่ยนะคะ ยาวนานถึง 3 ชั่วโมง ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ลดละนะ คือบางคนเนี่ยผ่านไป 1 ชั่วโมงก็รู้สึกว่าโอ้ยไปตรงไหนแล้ว ยังไงเขาต้องหาต่อจนเจออะยาวนานมากนะคะ 3 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็ค้นหาในป่านะคะคุณอั้น
ครับ
เนี่ยแล้วสุดท้ายก็คือจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะ วิ่งเร็วมากจริงๆ ดูภาพจากกล้องวงจรปิด วิ่งออกจากสถานีตำรวจเนี่ยคุณอั้นดูสิ
อันนี้น่าจะพอเรียกได้วิ่งป่าราบวิ่งป่าราบทั้งตัวผู้ต้องหายาเสพติดแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเลยทีเดียวนะครับในการที่จะวิ่งไปติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้คือถ้าวิเคราะห์เนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหายาเสพติด
ค่ะ เออ อ่า
ถ้าเกิดว่าเขาสามารถหลบหนีไปได้ในครั้งนี้ก็อาจจะกลับไปนะครับในการที่จะลักลอบค้ายาเสพติด
อืม
นะอาจจะเป็นทั้งผู้เสพด้วยแล้วก็ผู้ขายยาเสพติดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่พอสมควร
จริง
นี่นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่นะครับทั้ง2โรงพักนะหลักๆก็คือทั้งวิภาวดีแล้วก็ไชยานะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้เอาไว้ได้นั่นเองครับ
อืม